มาแกหมูกรอบผัดพริกเกลือ1จาน ใส่น้ำมันหมูลงไป วันนี้จะ ผัดแบบ สไตล์ยุโรป ไม่ยุโรปหรอกล้อเล่น ใส่หมูกรอบลงไปคั่วก่อนคั่วให้หมูกรอบกรอบก่อน พอหมูเริ่มกรอบแล้วก็ ปิดเตาแก๊สก่อน เอาขึ้นมาพักไว้ก่อน เอาน้ำมันออกหน่อยนึง
มันร้อนไม่จะไปจับอย่างนั้นเดี๋ยว
แล้วก็อย่าเพิ่งเปิดเตาแก๊สนะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันร้อนอยู่ ใส่ กระเทียมลงไป แล้วถึงจะเปิดเตาแก๊ส
ไฟแรงเลย
ผัดกระเทียมให้หอมๆ
ตีไฟกลาง
เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไป วันนี้เราจะใช้เป็นพริกป่นแบบป่าๆ แล้วก็ใส่หมูกรอบลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ปิดเตาแก๊สเลยตอนนี้แล้วเราก็ใส่เกลือ ประมาณหยิบมือหนึ่ง ประมาณนี้ แล้วก็ผงชูรส เหมือนกัน แค่นี้เลย แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชี ช่วงนี้อยากกินอะไรแซ่บๆเพราะว่าเป็นคนแซ่บอยู่นะ รากผักชีไม่ต้องใส่ใส่ต้นหอมผักชี เห็นไหมน่ากิน ไปเสิร์ฟ น่ากินไหม น่ากินไหม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะและถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะแกไปแล้วแกรส